ณวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เจ้าแพนด้าสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่นะครับไปวิ่งเล่นกับน้องเด็กๆทั้งหลายนะครับเพื่อไปที่วัดเนาะวัดเนี่ยเขามีจัดงานเลี้ยงบุญปีใหม่อยู่ทีนี้ปัญหาคือขากลับมามีแต่เด็กๆกลับมาแพนด้าเนี่ยไม่ได้กลับมาด้วยทางเจ้าของเนี่ยซึ่งเป็นคุณน้าเนี่ยคุณน้าเจ้าของแพนด้าก็ออกตามหาเจ้าแพนด้านะครับด้วยความเป็นห่วงคุณน้าเนี่ยมีข้อมูลอยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับว่ามันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่ฆ่าสุนัขเพื่อรับประทานเป็นอาหารหรือนำมาบริโภคเนี่ยทางคุณน้าจึงรีบไปที่บ้านหลังนั้นเลย ปรากฏว่าไปเจอกับตาหนอมซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยปรากฏว่าเจ้าแพนด้าเนี่ย น้องแพนด้าเนี่ยก็ถูกปาดคอไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่า น้องยังไม่ตายนะครับเพราะว่าปาดไปยังไม่โดนเส้นเลือดใหญ่แต่ว่าน้องก็บาดเจ็บสาหัสไปนอนโทรมอยู่ระหว่างทางนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยวิ่งหนีออกมาทางเจ้าของเนี่ยก็ไปเจอน้องแพนด้าจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าน้องเสียเลือดจำนวนมากนะครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอย่างหนักเลย น้องทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงได้จากเราไปเรียบร้อยนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมวันเดียวกันเลยทางคุณน้าเจ้าของแพนด้าเนี่ยก็เข้าแจ้งความกับทางตำรวจเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยตัดมาหนึ่งวันวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ทางปศุสัตว์อำเภอร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าไปตรวจสอบนายถนอมนะครับซึ่งนายถนอมเนี่ยก็คือตาหนอมเนี่ยแหละตาหนอมเนี่ยอายุ หกสิบเก้า ปีจากการตรวจสอบพบว่าที่บ้านเนี่ยมีเลี้ยงสุนัขอีกสามตัว ซึ่งก็คาดการณ์สันนิษฐานว่าจะถูกทารุณกรรมและนำมาบริโภคทางปศุสัตว์จึงได้ขนย้ายนะครับสุนัขทั้งสามตัวออกมาที่ปศุสัตว์อำเภอไว้ก่อน โดยนายถนอมเนี่ยก็ได้สารภาพให้การตรงๆนะครับว่าเจอเจ้าแพนด้าเนี่ยเดินผ่านหน้าบ้านเห็นมันอ้วนๆกลมๆดีเนื้อหนังน่าจะเยอะจึงได้ไปจับมาปาดคอแล้วก็ จุดไฟ ต้มน้ำรอเพื่อที่จะกินมันแต่ปรากฏว่าปาดคอแล้วเจ้าแพนด้ามันไม่ตายในทันที จึงได้วิ่งหนีไปแล้วก็เจ้าของก็มาเจอตาตามเหตุการณ์ที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับทำลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับอันนี้คือคำให้การเนาะทำมาแล้วหลายครั้งโดยจะทำกับสุนัขที่เสียชีวิตแล้วหรือ ที่โดนรถชนตายซึ่งก็คือตายก่อนแล้วค่อยนำมาทำอาหารแต่อย่างกรณีเนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะเจ้าแพนด้ายังมีชีวิตอยู่เดินผ่านหน้าบ้านไปจับมาปาดคอเลย ทางโซเชียลก็โมโหมากนะครับโกรธมากไม่ต้องทางไม่ต้องเฉพาะทางโซเชียลก็ได้ผมคิดว่าใครเห็นข่าวนี้ก็เศร้าหดหู่แล้วก็โมโหโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมากเลยนะครับทางโซเชียลเนี่ยก็เดือดอย่างมากเลยครับตามคอมมงคอมเมนต์เนี่ยก็มีแต่คนตั้งคำถามว่าทำแบบนี้ไปได้อย่างไรมี จิตใจไหมความเป็นมนุษย์เนี่ยมีเหลือบ้างไหม ซึ่งบางคนก็มีบอกว่าทำไมชาวบ้านแถวนั้นถึงรู้เรื่องนี้แล้วทำไมถึงไม่ไปแจ้งความมีพี่ในคอมเมนต์เนี่ยมาให้ความรู้เพิ่มเติมว่า กฎหมายบ้านเราเนี่ยจะมีเรื่องของการคุ้มครองสัตว์การทารุณกรรมสัตว์อย่างเดียวนะครับยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองว่าห้ามกินสุนัข อันนี้ต้องแยกกันนะครับกินสุนัขไม่ผิดกฎหมายแต่ทารุณกรรมผิดกฎหมายอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นไม่แจ้งความก่อนหน้าทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าบ้านหลังนี้ก็เป็นแบบนี้ครับเรื่องนี้ได้อะไรบ้างข่าวเรื่องนี้เราได้อะไรบ้างนะครับ ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลต่างๆมันมีจะมีการจุดพลุและทำให้สุนัขหรือแมวหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆเราหายได้นะครับอันนี้อยากจะเตือนไว้เลยนะครับใครที่มีสัตว์เลี้ยงซึ่งผมก็มีเหมือนกันผมเลี้ยงสุนัขเป็นสุนัขลาบราดอร์นะครับซึ่งพอมันมีเทศกาลเหล่านี้หมาแมวหายทุกปีครับ หายทุกปี ถ้าหายไปเจอคนดีก็ดีไปได้น้องกลับมาคืนหรือน้องกลับมา แต่บางคนไม่โชคดีครับสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือเจ้าของไม่ได้โชคดีอย่างนั้นไปเจอคนไม่ดี ทุบตีทำร้ายจนไม่สามารถกลับมาได้หรือหายไปเลยไม่ได้ข่าวข่าวเลย ข่าวเรื่องนี้เป็น สิ่งที่จะย้ำคอยย้ำเตือนเราโดยเฉพาะใกล้เทศกาลแล้วเนี่ยวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ให้ดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้ดีที่สุดนะครับไม่อย่าให้หลุดออกไปเราไม่รู้จะไปเจอใครเราไม่รู้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่อาจจะเป็นการเจอสัตว์เลี้ยงของเราครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้ในช่วงปีใหม่นะครับเพราะว่าข่าวมีทุกปีครับข่าวมีประจำเลยช่วงปีใหม่หรือเทศกาล สงกรานต์ตรุษจีน ปีใหม่สัตว์เลี้ยงหายประจำครับรวมไปถึงคนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงแล้วไปเจอสัตว์เลี้ยงหลุดออกมานะครับก็อยากให้ช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นคนมีจิตใจดีแล้วไปเจอสัตว์เลี้ยงที่หลุดออกมาถ้าเราเข้าไปนำส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือมูลนิธิต่างๆก่อนเนี่ยจะลดโอกาสที่จะทำให้สัตว์เลี้ยง เหล่านี้ไปเจอคนที่ไม่ดีได้นะครับท้ายที่สุดนี้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณน้าเจ้าของแพนด้าด้วยนะครับแล้วก็ เจ้าแพนด้าก็ไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกแล้ว ครับขอให้น้องไปสู่ภพที่ดีก็ข่าวทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้ครับและก็สำหรับใครนะครับที่มีเทคนิคหรือไอเดียต่างๆนะครับในการดูแลสัตว์เลี้ยงของเราในช่วงเทศกาลเนี่ยช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนเนาะเพราะผมก็มีสัตว์เลี้ยงกันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่สัตว์เลี้ยงของเราหลุดหายไปนะครับอันนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะครับก็จะเป็นเน้นการสรุปข่าวจากต้นจนจบภายในคลิปเดียวเลยนะครับไม่ยาวมากหากชอบคลิปวิดีโอลักษณะนี้นะครับช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปวิดีโอมีเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ